โกซอรัส
มีไดโนเสาร์คอยาวด้วย
เซราทอปนี่โอ้โห ต้นน้ำชอบไหมครับ ไทรเซราทอป นี่โอ้โหโครงกระดูกไดโนเสาร์คอยาวว้าว โอ้พี่ต้นกล้าอันนี้เขาคืออะไรอ่ะ
คอยาว
อุ้ยโดนกินอ่ะ โอ้ หวายต้นน้ำ น่ากลัวไหมโอ้โหนี่ดูดิ โอ้โห
คอยาวไปเลยอ่ะ
ต้นน้ำมันน่ากลัวไหม
โอ้ย
ไปเลย
ต้นน้ำมันไม่ลง
โอ้โหต้นน้ำ โอ้โห
พ่อ โอ้ยเล็ก
โอ้โหตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย โอ้ ภูเวียงเหรอ ภูเวียงโกซอรัสซิลินทอเน่ โอ้โหเป็นไง โอ้น้องปานเห็นไหม โอ้โหต้นน้ำกลัวไหม
นี่เข้าห้องไหนอ่ะ
ป้า คุณป้าขุดโครงกระดูกไดโนเสาร์กันเหรอ อ้าวทำอะไรอะเจอไหม เจอไหมดูหน้ากันดิ น่ากลัวมาก
ตีหัวพ่อเลยป๊อก
เหมือนได้
โอ้โครงกระดูกของไดโนเสาร์คอยาวเหรอ
ใช่เขาขุดได้ตรงนี้เลย มันคือเรื่องจริง มันคือเรื่องจริงครับแม่ นี่คือส่วนไหนครับ ขาของมันหรือเปล่าครับ นี่มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย โอ้โหพี่ก้าทำเบาๆนะ
เอ้ย
ไข่ไข่ใหญ่เลยต้นน้ำ
นี่ไงไข่ใหญ่
โอ้
ยักษ์
อันนี้ปลาอะไรนี่ ปลาไคเบอร์หรือปลาซีเบียโอ้โห ปลานี่ปลาตัวนี้จะอยู่ในแหล่งน้ำจืดของทวีป แอฟริกา นี่ของจริงนะครับไม่ใช่ตัวเล่นนะครับ เนี่ยเขาสตาร์ฟไว้ครับแม่ครับโอ้โห
โอ้มีเต่าด้วย
อันนี้เขาสตาร์ฟไว้ครับ
อ๋อเต่า
เฮ้ยพี่ก้าไปอยู่ในกระดองเต่าได้ไงเอาพี่ต้นน้ำเข้าไปไหม เอาน้องปันเข้ามา น้องปันน้องปันเข้าไปอยู่กับพี่ก้าดิ เอาได้ เบียดไปตัวนิดเดียว นี่มีตัวอะไรบ้าง อ๋อตัวน้ำชี้ก่อนหุยสิงโต ไหนไหนงูไหนไหนหุยหุย มีงู โอ้มาดูเสือเหรอน้องปันไปตามน้องปันมาดูเร็ว น้องปัน น้องปันอยู่ไหน สิงโต สิง สิงโตเจ้าป่า มีกระต่ายด้วยเห็นไหมเนี่ยกระต่าย หุยมีงูด้วย โอ้ ว้าว เฮ้ยจระเข้ จ๊ะเอ๋ต้นน้ำมาดูจระเข้นี่เร็ว ใช่เหมือนที่บ้านเราไหม ใช่จระเข้ที่บ้านเราไหม มีกวางเลยนะ <laughs> นกเต็มไปหมดเลยเนี่ย
พ่อเมื่อกี้หนูเจอตุ๊กแกอยู่ในไข่
เหรอนี่ต้นน้ำมีนกเนี่ย
โอ้
ไหนไหนต้นน้ำ โหงูเหรอแล้วมีไหนมีตัวอะไรบ้างบอกพ่อดิมีงู นี่ตุ๊กแกต้นน้ำ ต้นน้ำนี่ ตุ๊กแก ฮะ น้องปัน น้องปันเห็นตุ๊กแกหรือเปล่า มันคือบ้านของผึ้ง ว้าว ต้นน้ำดูก่อนสิอ้าว พ่องงนะเนี่ย ฮะ เหยียบเอ้ยกระโดดกระโดดมากระโดดมา อะชึบ น้ำไหมข้ามไหมอะชึบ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  อ๋อขึ้นไปบนเรือเลย มา อ้าว ราชาชนฉลาด เหรอ คือบ้านปราสาทของใครกันเนี่ย ไหนลองสไลด์มาสิ ตามมาก่อนเลย ว้าวปิก้า ว้าว โหนี่มันบ้านปราสาทเจ้าชายหรือเปล่า ดูสิ นอนได้นะ อย่ามานอนตรงนี้นะ โอ้โห โอ้ย ตอนน้ำนั่งพักเปล่า เฮลโลเป็นไงบ้างครับเฮ้ยมันนั่นมันโต๊ะนั่งไม่ได้นั่งบนเก้าอี้ครับ โอ้หรือพี่ก้าจะอุ๊ยนี่มันบ้านต้นกล้าหรือเปล่าไหนลองนั่งดิ ติ๊ง โอ้สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ยขออนุญาตวัดความสูงหน่อย โอ้ยอย่าขยงดิ โอ้คนสูงร้อยยี่สิบแล้วเหรอเนี่ย ก็คือ เรือ เรือลูฟี่ราชาโจรสลัด โอ้ผมมีปืนอยู่กี่อันต้นกล้ากัปตัน กัปตันต้นน้ำโอ้โอ้ขับเรือใหญ่เลยอ่า โอ้ ต้นน้ำพอดยิงปืน ไหนใช่เหรอเต่า ตัวน้ำเจอตัวอะไรบ้าง เอารองเท้าทิ้งไหนอะรองเท้า
เท้าใช่
นี่รองเท้าอันนี้เปล่าสีเหลืองเหรอ
สีเหลืองคืออะไรอะรีไซเคิล
Recycle
ถ้าใส่ผิดมันจะดังเลย อ๋อดังนี่นี่
อันนี้อะไรอะไร อาหารใส่ไหน
อาหารใส่นี้ใช่อันนี้อะไร
หาก่อนตีกัน นี่แหละ
ขยะ ถังขยะ